เดี๋ยวไดไปด้วยไปไงนี่มีมุดไปแล้วจุดไม่ลงไปโยไม่นั่งไม่ได้อ่ะชักชักชััชับจับชับจับชับจัไม่ได้แม่งจะโดดไปเลยไปไงนี่ไปจ่ได้เยไอไปได้กันอย่า ไม่ขอโทษขึ้นไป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 เร็วๆคุโยมาเร็วมาเร็วมาเร็วขึ้นอีกรอบคุโยขึ้นขึ้นขึ้นนี่หมดแล้วมั่งวงเนี่ย นี่ไปเลยเด้อนี่นี่ถ้าขึ้นข้างท้ายมันจะเกาะด้วยว่าเรามาขึ้นข้างท้ายนี่ไปเข้าวงครับเข้าวงไปแล้วโอเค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 ได้ไปข้าวงขบงมีเรือไหมอ่ะ